สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel อีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ซูกะ มีเมนู ตำแตง ปลาแซลมอน <laughs> สินึกบ่ออกเลย ตำแตงปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ขนมจีนเนาะค่ะเนาะซูเอาไว้ข้างๆแล้วก็มีลาดีดด้วยค่ะ แล้วก็พริกหวาน แล้วก็ผักกาดเหมือนเดิมค่ะ ผักที่แบบว่า สุก็ยังเหลือหลายเติบอยู่เนาะค่ะเนาะสุก็เอามาไปกินนี่ค่ะปลาแซลมอนเห็นบ่คะเพื่อนนี่ มื้อนี้จะโซยมือเด้อค่ะเบิ่ง มันจะโซยได้บ่ <laughs> อยากโซยมือกินมือเบิ่งดูมันจะแซ่บบ่ น้ำหลายๆเพื่อนเห็นบ่นี่ โอ้ สุใส่ขนมจีนไปหน่อยนึงเด้อค่ะนี่ ใส่ยุบ ใส่หน่อยนึง โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง เอ้า โซยเลยเอาใส่เลยค่ะเพื่อนนี่ มาเด้อค่ะเพื่อนนี่คำใหญ่ๆโตๆนะคะ มันพี่น้อง มันขนาดเลยค่ะเพื่อน ปลาดิดเด้อค่ะ ลาดิดกรอบขนาดเลย เพื่อนเบิ่งมาค่ะ สวยน้ำกัน โอ้ ตำแตงหนามันหลายเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ มาเด้อไผว่างมากินน้ำกันค่ะเพื่อน ถาปักใหญ่หนึ่ง ขนมจีนสุกะขนมจีนที่ว่าสุต้มไว้เมื่อวานนะคะมันเหลือสุแช่ตู้เย็นไว้ บ่ได้เอาอุ่นหยังเลยกะมาถึงจากเฮ็ดงานกะ กินเลยล่ะกินแบบนี้เลย ว้า ฟิน เลิกงานมาก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะหิว บ่ได้อุ่นเส้นขนมจีนเลย เขาแช่เย็นไว้ เขาก็จะเย็นๆแหน่ ตำปลาแซลมอนนี่ก็บ่ได้กินนานๆเด้อค่ะเพื่อน สุก็ยุ่ง สุบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ด พอดีต้มเส้นไว้เมื่อวาน ก็เลยเลิกงานมาก็เลยแบบ มีปลาแซลมอนชิ้นหนึ่งพอดี น้ำเขาจะออกดำๆนี่เด้อค่ะ เพราะสูใส่ไอ้น้ำปู ให้เขากลมกล่อมเนาะ มัน <laughs> เส้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน โอ้ เผ็ด พริกอินเดีย เผ็ดขนาดเลย ปลาแซลมอนต้องใช้ช่วงนี้มันเป็นช่วงท้องค่ะ มันจะออกมันๆแน่ ตำแตงลูกหนึ่งลูกบางใหญ่หนึ่งค่ะเพื่อนเนี่ย ข้าวแลง ข้าวเช้าบ่ได้กินกินข้าวแลงเทื่อเดียว ยามมื้อเช้ากินขนมปังกับ coffee ยามมื้อเที่ยงก็กินแอปเปิลกับ บิสเก็ต coffee ยามมื้อแลงก็นี่ล่ะ เมนูใหญ่เลย กินทีเดียวเลยหลาย <laughs> โอ้ เส้นขนมจีนสุ ยังเหลืออีกสองจับ อุ้ย โอ้ยเผ็ด ซื้อพริกอินเดียมา มาตำเผ็ดขนาดเลย โอ้ย เผ็ด ออกฮ้อนปากเลยเพื่อนๆ เลย ใส่ขนมจีนสุเนี่ยถ้าเกิดว่ามันนิ่มจักหน่อยเนี่ย โอ้ยดูดสิไหลลืดปืดๆเลยแล้ว อันนี้มันสูบไดอุ่นมัน มาหิวกะเอาออกจากตู้เย็นกะเอา มากินเลยค่ะ โอ้ย ออกฮ้อนปาก โอ๊ย อยากกินฮอตพอตค่ะเพื่อนๆบ่ได้กินฮอตพอตมานานแล้ว ฮอตพอตปิ้งย่างอิหยังประมาณเนี้ย กินตั้งแต่โดนๆพุ่น อ้อ หิวมื้อนี้บ่ได้เว้าอิหยังหลายเด้อเพื่อนๆ <laughs> แต่อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยฟิน พุ่นน่ะ ชิ้นหนาๆ โอ้ยฟิน เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว มาค่ะเพื่อน โอ้ยเผ็ดค่ะเพื่อนต้องใส่สุดใจล่าเพื่อนไปแค่นี้เด้อค่ะ ปากเจอเลย เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย